นั่นแหละกลืนเลย สูดลงมากลืนลงคอ
และนี่ก็คือคณะครูโรงเรียนสายมิตรหนองบุญมาก 11 ที่กำลังอืดอยู่ในน้ำอย่างเต็มที่
ช่วยเราด้วย
ดูใกล้ๆดูใกล้ๆนะครับใกล้ๆ อันนี้เจ้าแม่
ปลาพยูนว่ายน้ำเราจะอพยพหนีกันแล้ว
ไม่ใช่ว่าจะเข้าฝั่งแล้วหนีคนที่อยู่ข้างหลัง หนีไปมึง
ดูชัดๆนะครับดูชัดๆ
ทุกคนหนีปลาหมึก
เรามาโชว์ขาหัวหน้าสายเรา โอ้หมูกระโดด
หมูกระโดด
เฮ้ยให้เขาปิดจมูกก่อน
ไปอาบน้ำกัน
เห็นไหมครับ
อุ้ยน้ำหนักใช้พลังเยอะเหมือนกันนะโคตร
ปฏิกิริยาการโต้ตอบของคณะครู
หัวนี่แดงเลยนะ
ดูการทำหน้าตาแต่ละคนโอ้โหสุดเซ็กซี่
ลอย
ดูอัน
โอ๊ยลอยไม่ขึ้น
นี้ครูหมีนะครับอันนี้ครูหมีดูชัดๆครูหมี ครูหมีดู ไม่เคยพบเคยเห็นนะครับอันนี้เป็นหัวหน้าสายอนุบาลนะครับดูชัดๆ
พี่นุหนังเขาลอยอยู่บนฝั่ง